เอามันไปเป็นวิดีโอที่นี่ แม่นอะ
เออ
กดวิดีโอก็ได้วิดีโอก็ได้แล้วแต่เห็นว่ามันมีวิดีโอกับกล้องต่างหากมันแยกกันเลยอันเดียวกัน ถึงแม้ตัวเองจะถ่ายวิดีโอเงี้ยแต่ว่าตัวเองก็กดถ่ายได้เหมือนกัน ของเขาใช่ไหม เออ
เบิ่งก็ได้
นี่มันอยู่ในป่าดอกหม้อพี่
สอง สอง อย่าเพิ่งถ่ายน้ำ
ถ่ายดูดิ กดถ่ายเลยพร้อมกดถ่ายรูปเลยพร้อม
ถ้ากดสีแดงนะ
ที่เป็นรูปกล้องอ่ะ มันถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะถ่ายเองเลย
แต่มันบ่ดังแชะติ
เออไม่ดัง
ไม่ใช่เลยเอาเลยเลยเลย โอ้ย ไอ้หนอนมือเอาจ้ะโอ้ย
สอง
มาเลย หนาพ่อขนาดไม่ได้ยินเลย
เออ
ได้ยินแต่หลัง
เดี๋ยวไอ้แคปที่ฉาย บ้าเอาแดดบดเลยเว้ย
ไม่อื่นบ่ยึดจะเยอะไทยวิดีโอ
รูปน้ำบ่ได้รูปน้ำแล้วอันนี้ถือดังตลอดแล้วจับจับ
อยู่ตรงกลางนี่ติ
เออ